สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ วันศิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงคนสิรวยไปหนาดังๆได้แล้ว ฟ้าเพิ่นส่งมาให้พอ คนนี้ละน้อที่อายหาแข่งบ่ปานสวรรค์ปานแต่ง ให้เฮาเกิดมาร่วมสาอยากเอิ้นเจ้าว่าที่รัก แต่ยามที่คันว่าเฮาบ้านที่เป็นแฟนกัน สายแดงความหักอายนั้น จักสิฮอดนอ บ่นอ อย่าให้คิดต่อหลายเด้อใจมันเพอแลนหาแต่เจ้า สิห้องหัวใจของสาวกันบ่มีไผอายขอดอกเด้อเอาเป็นกับกินกันนอน ใจหักพี่หักพอแล้วเธอ อย่าให้อายรอจนเกิดโอ้แน่เด้อว่าหากเจ้าลา สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่เป็นอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ลา บ่ทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ เอาบ่เป็น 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 เอาบ่เป็นได้ไหมครับ อีกซิงเกิลไหมอีกซิงเกิลหนึ่งเวอร์ชันใหม่ เอาฝากพี่น้องไปรับกันแล้วกันครับ ขอเสียง คนที่ถือใจผู้บ้านผู้มาดังๆเลยเด้อ สิขอตามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนเลยสิเป็นให้ตัวน้องสิว่าจังได้สิตกลงลงใจบ่ล่ะตัวทางชีวิตของไอ้เพิ่มยังให้เจ้าผู้เดียวยามตาอยากบอกให้เจ้ารู้ว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ เย้ ขอเสียงคนโสดดังๆอีกแน่ๆ ฝ่าเปิดสบายพอก็ได้เลยน้องที่ไอ้ฮักแพงปานสวรรค์จัดแต่งให้เฮาเกิดมาหอมสะอาดเกินจะว่าเสียรักก็ที่กันบ่ทันได้เป็นแฟนกันได้แลนไปหอดภายหลังจังสิบ่นอบ่นอ เย้ ไอ้บอกให้ต่อไอ้เด้อใจเป็นคนอะไรมาเจ้าอย่าบอกว่าใจสาวๆก็บ่ให้ไปไอ้ยอมเจ้าเด้อเป็นอาชีพอันนอนใจหังมีห้องหาเธออย่าให้ไอ้รอจังเออโอ้เด้อเด้อ ขอเสียงบ้านฮักที่บ่โดดได้เด้อ สิขอตามเจ้าเป็นแฟนเอามาเป็นในที่เป็นไห้ตัวน้องสิว่าจังไดที่ตกลงใจบ่ล่ะเอาทางชีวิตของไอ้เพิ่มยกให้เจ้าเดียวยามตาจะบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิขอตามเจ้าเป็นแฟนเอาแฟนในที่เป็นไห้ตัวน้องสิว่าจังไดที่ตกลงใจบ่ล่ะเอาทางชีวิตของไอ้เพิ่มยกให้เจ้าเดียวยามตาจะบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าหูว่า ไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ ขอบคุณหลายๆครับ รักนะเจ ขอเสียงปรบมือดังๆครับที่มาแดนเซอร์สาวหน่อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณพระเอกลาน้อยกาฬสินธุ์น้ำเด้อ สดๆให้บลาจังบาทนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณมาเลยน้ำใจนะครับ ขอบคุณเสียงปรบมือ นะครับ ขออนุญาตบอกจากน้อยแน่ วันนี้อาจจะเป็นวันสำคัญ หลายๆคนอาจจะโหนะครับว่า ศิวดลจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ สาวหน่อยลำเพิ่นโชว์สาวหน่อยเป็นบันแพงก็คือ DNA นะครับก็คือ สายเลือดของบอสโจนะครับหัวใจเดียวกัน บอกลาไปก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอมอบเพลงนี้ให้กับ พี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันครับ ผู้บอ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบ่นอน้องลา พอป่านฟ้าเปิดป้อง ส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลองโชคชะตาพัดคลอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดอกนี้ สิหนุนส่งอายได้ และที่เจอปัญหาจังพากันก้าวปรับปรุง
เอาอย่าให้แม่ล่ะ บ่ได้ไปใส่แม่
ให้สายแน่เพิ่นจมน้ำสองเข้าใส่กันเด้อ จากนี้ก็ได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่เพิ่นสู้คำลำแง หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
บ่ได้ออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงดอกพี่น้องนะครับ เพราะวัดศิวดลเป็นพี่ใหญ่ นะครับ เลยให้ไปอยู่วงสองเพื่อที่จะไปดูแลน้องๆนะครับนำผ้าอีกกลุ่มหนึ่งครับสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่นาฝากไว้ในเด้อกับพระเอกใหญ่ของเขานี่แหละ อย่าให้อย่าให้
ผมว่าสิว่าให้ได้พอแต่ว่า มันเป็นความผูกพันไหม
เอ้ยยังอยู่คือกันยังอยู่น้ำกัน
อยู่มา 6 7 8 ปีนะครับ ขออนุญาตบอกแป๊บนึงได้ว่า
ยัง
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกคนนะครับขอบคุณอาจารย์ทินน้ำลึก ขอบคุณ น้องๆแดนเซอร์ขอบคุณศิลปินทุกท่าน ขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสนะครับ ก้าวนี้ออกไปพวกเหม็นก้าวไปใส่ได้พี่น้อง ก้าวไปเพื่อเติบโตก้าวไปเพื่อ
นี่มันเหลือแต่ตัวนี้ไหม
สาวน้อยลำเพลินโชว์
มันเฮียอยู่นี่เนี่ยกระเป๋าข่อยเฮีย
นะครับ บัตรไปยุใส่กะให้พี่น้องนำไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจน้ำหน่อยเด้อ สัญญาได้บ่ว่าสิบ่ถิ่มบ่ปากัน ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขออนุญาตขอโทษพี่น้องหลายๆที่เสียน้ำตาว่าอยากให้เกิดดราม่าเลย ผมตั้งใจว่ามื้อนี้ผมสิบ่ฮ้องไห้ แต่มันอดบ่ได้อีหลีเพราะว่า ผมทำใจมาเป็นอาทิตย์แล้วว่ามื้อนี้เป็นวันที่ดีที่สุด แต่ผมก็อดใจบ่ได้เพราะ ผมฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นวัตตี้
ผมฮักองค์อิง ไปที่เนี่ยมันพี่ใหญ่ครับเหมือนผมเป็นพี่คนโต องค์อิงเป็นพี่เป็นน้องนะครับเหมือนพ่อโจเป็นพ่อ ให้ผมไปดูแลกิจการอีกฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งนี้ให้น้องอุ๋งอิงเป็นคนดูแล จากไหนพี่น้องครับอย่าถิ่มอย่าป๋าว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเด้อ หักศิวดลนะเด้ออย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ปรบมือให้กำลังใจนะครับกับ วัดศิวดลนะครับไปเพื่อเติบโตไปเพื่อดูแลน้องๆนะครับให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเป็นพี่ใหญ่ยุหันนำผ้ากับวงให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ
ครับพ่อ
ยังรักเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ยินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยนะ